สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ สบส คุ้ยข่าว รู้ทุกเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ รอบรั้วกรมสนับสนุนบริการสุขภาพและกระทรวงสาธารณสุข ออกอากาศทุกวันอังคารและวันศุกร์เวลา สิบนาฬิกา ทางทีวีออนไลน์กรมสนับสนุนบริการสุขภาพ ดับเบิลยู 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 ดอท เอช เอส เอส ที วี ดอท ที วี ข่าวแรกวันนี้เรามาเริ่มกันที่ เดินหน้าปั้นกลุ่มจังหวัดภาคใต้ฝั่งอันดามัน สู่เมืองมหาอำนาจด้านสุขภาพกรมสนับสนุนบริการสุขภาพร่วมภาคีเครือข่าย เตรียมพัฒนากลุ่มจังหวัดภาคใต้ฝั่งอันดามัน เดินหน้าปั้นให้เป็น Smart Health and Wellness City ดันจุดเด่นเร่งสร้างจุดขาย สนองนโยบายการเป็นศูนย์กลางสุขภาพนานาชาติ มุ่งสู่การเป็นเมืองมหาอำนาจด้านสุขภาพของโลกในอนาคต นายแพทย์ธเรศ กรัษนัยรวิวงศ์ อธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุขกล่าวว่ารัฐบาลมีนโยบายในการผลักดันให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวในระดับนานาชาติ มีการผลักดันธุรกิจส่งเสริมสุขภาพ Wellness Tourism ธุรกิจผลิตภัณฑ์สุขภาพและสมุนไพร มีการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ จนปัจจุบันประเทศไทยได้รับการยอมรับว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงสุขภาพติดหนึ่งในห้าของโลก มูลค่าการตลาดของ Wellness Tourism ของไทยมีแนวโน้มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยรัฐบาลตั้งเป้าว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลังสถานการณ์โควิดคลี่คลาย จะให้ความสำคัญกับการตลาดทำการตลาดที่มีค่าใช้จ่ายสูง ซึ่งกลุ่ม Medical Tourism และ Health and Wellness Tourism มีแนวโน้มได้รับความนิยมมากขึ้น เป็นกลุ่มที่มีค่าใช้จ่ายสูงถึง แปดหมื่น ถึง หนึ่งแสนสองหมื่น บาทต่อครั้ง ดังนั้นการส่งเสริมและการขยายการท่องเที่ยวในกลุ่มนี้ เป็นส่วนที่จะสร้างรายได้ที่เสถียรภาพ และทำให้ประเทศไทยก้าวสู่การเป็นศูนย์กลางของสุขภาพนานาชาติ ทั้งนี้จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ทำให้การท่องเที่ยวชะลอตัวลง กรมสบสและเครือข่ายพันธมิตร จึงได้มีแนวคิดในการพัฒนากลุ่มจังหวัดภาคใต้ฝั่งอันดามัน ให้มีศักยภาพสูงจนเป็นต้นแบบเส้นทางท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ เป็นศูนย์กลางสุขภาพนานาชาติของภูมิภาค โดยการนำเวลเนสมาเป็นองค์ประกอบหลักในการดึงดูดนัก นักลงทุนและนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก มุ่งหวังให้เกิดการขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจ สร้างรายได้กลับสู่ประเทศ และเกิดผลิตภัณฑ์เชิงสุขภาพแบรนด์ไทยทั้งสี่ผลิตหลักได้แก่ บริการส่งเสริมสุขภาพ บริการรักษาพยาบาล บริการวิชาการ และผลิตภัณฑ์สุขภาพ จนกลายเป็นที่รู้จักในระดับโลก โดยมีเป้าหมายสูงสุดคือการเป็นเมืองมหาอำนาจด้านสุขภาพของโลก ข่าวต่อไปกรมสบสเตือนประชาชนร้อยละ ยี่สิบแปด นิยมบริโภคอาหารดิบ เสี่ยงโรคพยาธิไข้หูดับ ติดเชื้อในระบบทางเดินอาหารอาจถึงขั้นเสียชีวิต กรมสนับสนุนบริการสุขภาพเผยผลสำรวจพฤติกรรมการบริโภคอาหารดิบ พบประชาชนร้อยละ ยี่สิบแปด นิยมบริโภคอาหารดิบโดยไม่ปรุงสุก โดยไม่ผ่านความร้อน เสี่ยงโรคพยาธิไข้หูดับ และติดเชื้อในระบบทางเดินอาหาร หากรุนแรงอาจถึงขั้นเสียชีวิตนายแพทย์ธเรศ กรัษนัยรวิวงศ์ อธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพกล่าวว่า กระแสการรับประทานอาหารดิบของคนไทยกำลังเป็นที่นิยม เชื่อว่าอาหารดิบมีความสดใหม่ น่ารับประทาน รสชาติเป็นที่ถูกปากสำหรับผู้ที่ชื่นชอบอาหารดิบ กรมสนับสนุนบริการสุขภาพโดยกองสุขศึกษา จึงได้เฝ้าระวังพฤติกรรมการบริโภคอาหารดิบของประชาชน โดยให้ความร่วมมือจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดทั่วประเทศ และศูนย์สนับสนุนบริการสุขภาพที่ หนึ่งถึงสิบสอง ระหว่างวันที่ ห้าถึงสามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีผู้ตอบแบบสำรวจจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยสี่สิบเจ็ด คน ผลการสำรวจพบว่าประชาชนร้อยละ ยี่สิบแปด กินอาหารดิบอย่างน้อยหนึ่งอย่าง โดยแบ่งเป็นอาหารดิบแต่ละประเภทดังนี้ หนึ่ง ประชาชนร้อยละ ยี่สิบสองจุดสอง นิยมกินอาหารทะเลดิบเช่น ตำกุ้งสด ปลาหมึกช็อต ปลาแซลมอนซาชิมิ ยำปูทะเล ประชาชนร้อยละ สิบจุดเก้า นิยมกินสัตว์น้ำจืดดิบเช่น ยำ ตำ ก้อย กุ้งฝอย ปลาดิบ ปูดิบ หอยดิบ สาม ประชาชนร้อยละ เจ็ดจุดสาม นิยมกินเนื้อวัวดิบเช่น ก้อยเนื้อ ซอยจุ ก้อยมะนาว ลาบเลือด ส้มวัว และ สี่ ประชาชนร้อยละ ห้าจุดเก้า นิยมกินเนื้อหมูดิบ เช่น ก้อยหมู ลู่หมู แหนมหมู จากการจากผลสำรวจพบว่าประชาชนยังคงนิยมรับประทานอาหารดิบที่ไม่ผ่านการปรุงสุก ไม่ผ่านความร้อน หรือใช้ความร้อนในระยะเวลาอันสั้น เช่น ยำปูสด ส้มตำหลากหลายรูปแบบ ลาบหมู ก้อยเนื้อ รวมถึงอาหารประเภทยำต่างๆ ที่มักจะลวกเนื้อสัตว์กึ่งดิบกึ่งสุก และเน้นรสชาติที่เผ็ดจัดหรือเปรี้ยวจัด เพิ่มโอกาสเสี่ยงต่อการปนเปื้อนของเชื้อโรค เสี่ยงต่อการเป็นพยาธิใบไม้ในปอด โดยเฉพาะการกินปูดิบๆเข้าไป มีโอกาสกินไข่หรือตัวอ่อนของพยาธิเข้าไปด้วย สามารถชอนไชเข้าไปในปอด ฟักตัวและมีชีวิตอยู่ได้ประมาณหนึ่งเดือน ส่งผลให้มีอาการไอเรื้อรัง ไอเป็นเลือด และในบางรายอาจทำให้เสียชีวิตได้ นอกจากนี้การรับประทานหมูดิบหรือสุกๆดิบๆ เสี่ยงป่วยด้วยโรคไข้หูดับได้เช่นเดียวกัน และทั้งหมดนี้คือความเคลื่อนไหวของข่าวสารแวดวงสาธารณสุข และพบกับรายการ สบส คุยข่าวได้ทุกวันอังคารและวันศุกร์เวลา สิบนาฬิกา ทางทีวีออนไลน์กรมสนับสนุนบริการสุขภาพ ดับเบิลยู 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 ดอท เอช เอส เอส ที วี ดอท ที วี สำหรับวันนี้ดิฉันมัชชิมาสุกุณาพร้อมทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ